วันนี้เรา มาเดินแถวพาหุรัดนะครับ พาเดินดูตลาดแถวพาหุรัดนะ เป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้ เวลาตอนนี้ก็เที่ยง จะเที่ยงพอดีนะ มาเดินดูตลาดพาหุรัด สะพานหันแล้วก็ แถวเวิ้งนาครเกษมนะ อากาศร้อนมาก อันนี้เป็นเซเว่นเป็นห้าง ATM เมื่อก่อนเป็น ATM นะ แดดแรงมากวันนี้ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะแถวพาหุรัดนะ ตรงนี้เป็นถนนจักรเพชรนะ เป็นร้านขายผ้านะครับแถวพาหุรัด ขายเป็นเมตรขายเป็นหลา เดี๋ยวจะขึ้นสะพานลอย
เขียนป้ายก็เอาทะเลก็ได้
สะพานลอยนี้ไม่ค่อยมีคนขึ้นหรอก เขาจะเดินข้ามไปข้ามมากัน สะพานมันสูง สะพานลอยนี้โล่งเลยนะไม่ค่อยมีคนขึ้นกัน ตรงนี้จะเป็นถนนพาหุรัดนะ ไปทางสี่แยกพาหุรัดแล้วก็ตลาดบ้านหม้อจะไปทางโน้นน่ะ ส่วนทางนี้ก็จะ ไปตลาดสะพานหัน นี่เป็นรถที่มาจากสะพานปกเกล้านะครับ
สวัสดีครับ
มาเดินในตลาดสะพานหันกัน ตรงนี้มันเป็นทางเดินไปทะลุถึงสำเพ็งนะ ตรงนี้นะ ของขายเยอะนะ นี่เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา อันนี้เป็นสะพานหันนะครับ เป็นทางเดินตลาดสะพานหันนะครับ เป็นบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับ โอ้คึกคักเหมือนกันนะ
กินกับเหล้าใช่
ที่เรามีของ
ไม่ได้เห็นนะเพราะว่าเขา อยู่แล้ว น่ารัก
เข้ามาข้างในก็เย็นหน่อย ข้างนอกร้อนแดดแรง ขายอะไรเนี่ย
ก็กลัวว่ามันโมโหไงหรือใครหยิบขนม
82 บาท บอกให้สั่ง บอกให้สมัครบอกให้สั่งไม่กล้าสั่ง ก็เลยไม่ได้ ตอนนี้มันมีกล่องข้าวสารนะคนสมัคร
เสื้อลายผ้าขาวม้า
พี่เป็นขายเองนะคะลูกค้าดูได้ค่ะ เนี่ยมีทุกไซส์สีไม่ตกนะคะ สีไม่ตกนะคะ
เขาขึ้นมาแล้วเจอปุ๊บ สั่งเลยเฉพาะอันนี้เฉพาะ แต่มันเป็น จะเอาคนเก่าแล้วเราจะได้
ของขายเยอะอยู่นะครับ
เกี้ยงไม่มีกุ้ง
นี่ถ้าเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นก็จะไปสำเพ็งเลยนะ โอ้คนเยอะมาก ถนนจักรวรรดินะตะกี้นี่ ทีนี้เราก็ไปที่สำเพ็งต่อครับ เป็นถนนคนเดินนะตรงนี้ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะ เป็นตลาดสำเพ็งวันอาทิตย์นะครับ คนจะเยอะกว่าวันธรรมดานะวันอาทิตย์
เองเวลาโทรมา เสียอะไร2 อัน 50
ขายพวงกุญแจ นี่กระดาษทิชชู่85 บาทแพ็คละ85 บาท โอ้ตุ๊กตาพวงกุญแจ คนเยอะนะครับ
ไม่ใช่อยากซื้ออะไรหรือเปล่าก็อยาก
ไม่มีเหลือสักนิดนึงเลยค่ะ
เรากำลังเดินไปสำเพ็ง
หนูนะไป
ของขายเยอะมากนะครับ ตลาดสำเพ็ง โอ้โห คนมาจากไหนเนี่ย โอ้คนเยอะจริงๆคึกคักนะเนี่ย ไม่รู้ว่าคนไทยหรือคนต่างชาตินะครับเต็มไปหมดเลย ไปต่อไม่ไหว ตรงนี้ก็มีตลาดนะ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ขายของ เนี่ยขายของเยอะแยะเลย ตลาดสำเพ็งนะครับ ขายเสื้อผ้าขายกระเป๋า ขายแมส เป็นสินค้าจีนก็เยอะนะ
แม่ปะคะ
ได้10 บาทครับ
ทำไมไม่ขอโทษอยากจะไปโรงพักเดี๋ยวพี่ยังไม่ขอโทษ
<laughs> แดดร้อนแต่คนก็เยอะนะครับ ตลาดสำเพ็งนะครับ นานแล้วก็เคยมาเดินเที่ยวแถวนี้มาซื้อของนะ ซื้อกางเกงใส่เล่นซื้อ กางเกงวิ่งออกกำลังกาย โอ้โห กางเกงกีฬาก็มี นี่คือตลาดสำเพ็งวันอาทิตย์นะครับ เวลาตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะ คนก็ยังเยอะอยู่ ตรงนี้ลมเย็นดี แล้วก็เริ่มเก็บไปเยอะแล้วมั้งเนี่ย เพราะมันสายแล้ว เดินดูนะครับสำเพ็ง วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็มีอีกซอยหนึ่งนะ มีของขายแทบทุกซอยเลย เนี่ย รอซื้อของ ตอนนี้ก็เดินอยู่ตรง แล้วก็เป็นถนนเยาวราชนะตรงนี้ ฝั่งซ้ายเป็นสำเพ็งนะครับ ฝั่งขวาเป็นตลาดคลองถม แดดแรงมากตอนนี้